อุ้ยไฟดับไฟดับ ไฟดับไฟดับ Happy birthday to you.
ของใครอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
เฮ้ย หนูแน่ๆบอกเลยว่าคน
Happy birthday to นิทาน
วันนี้วันเกิดของนิทานนะคะ
ว้าว
เอ๊
เจะไป
ว้าว
Happy birthday to you
ว้าว เยี่ยว
โอเค
ว่าง สะพ้าย
สะพ้าย
เซอร์ไพรส์เลยเอา
สะพ้ายใครเอ่ย
สะพ้ายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เต้านี้นะ
เซอร์ไพรส์เลยเอ้า
ของพี่ของพี่ของหนูเกิดแล้ว
เดี๋ยวให้พี่
มือเป่าบ้าง
หนูเป่าบ้างเอาใครจะเป่าเอาเป่าก่อน
หนูเป่าบ้าง ให้พี่เป่าก่อน
ปุ๊บอ้าวดับแล้ว
ปึ๊บว้า
กินได้
กินได้เอากินได้กินได้
กินได้
มันไม่
โอ้นี่นาจิ้มก่อนเลย
เลขอะไรอ่ะ เลขอะไรอยู่บนเค้กอ่ะ
เลข6
ทำไมถึงเลข6อ่ะ
ก็พี่ของกูอ่ะ
เก่งนะ
ขอบคุณหรือยังคะ
นี่
นี่
รักที่สุดค่ะ
เค้กปู่นะนี่เค้กปู่ส่งมาให้นี่เอ้ย
ไม่เลย เฮ้ย
6 ขวบแล้วนะโตแล้วนะลูกนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นพี่เขาด้วยนะเนี่ยเนาะ
เอ๊ะ
มัวแต่ดีใจ
แล้วคนนั้นเจ้าของเค้กหรือใครอ่ะ
เฮ้ยเขากินก่อนแล้วมีคนแอบกินก่อนแล้วเว้ยเอ้า
คนนี้อร่อยเลย
หนูกินอันนี้ก่อนลูกกินข้าวเค้กมันไม่หมดง่ายหรอกมันเยอะมาก
สวย
อร่อยไหมคะ
สวยมากเลยอ่ะ พี่ชอบเค้กนี้ที่สุดเลย
นี่นาอร่อยไหมคะ
จากใคร
ความลับเกือบแตกเพราะนี่นา นิทานเดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมีเค้ก อันนี้นาผ่านทีเดียวอยากกินเค้ก
ดูดิกิน
ใครอยากกินเค้ก
อร่อยไหมอ่ะ
เดี๋ยว
เยี่ยมเยี่ยมไหม
คนนี้เป็นโจรหรือเป็นใครทำไมมาขโมยเค้กพี่เนี่ย
หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง
สตรอเบอรี่กำลังจะหมด
ไม่เป็นไร
เรียบร้อย
เอาชิมก่อนชิ้นหนึ่งก่อนไหม ไม่หมดง่ายหรอ ไม่เผ็ดเหรอลูกเผ็ดได้หรอ
มันเกิดใครนี่นี่นะ
มันเกิดใครไม่
ใจหนู
มั่ว
มันเกิด
ได้จับแล้ว
ไม่ดับแล้วมันเกิดใครไม่รู้อะแต่ฉันก็อิ่มอะไม่เอา
หมดจ้าสตรอเบอรี่หมด
พี่ว่าสตรอเบอรี่ กินก่อนคำหนึ่งเพราะว่าหมดแน่ป่ะ ไม่ทันนี่นาแน่
อร่อย
อะไร
เนาะพอวาแล้วแต่ทำไมมันน้อยลงพ่อเอาไป